วันนี้มีเวสป้าเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นตัว 300 นะครับ GTS นะครับ SUPERTECH HPE นะครับ รถสวยมากๆนะครับ สีเดิมทั้งคันไมล์น้อยเลยนะครับ ยาง Pirelli Scooter ใหม่ๆเลยนะครับ สติกเกอร์โลโก้ไม่ได้แกะเลย ไร้ริ้วรอยนะครับ ไม่มีชนไม่มีล้มเจ้าของเดียวนะครับ วิ่งเพียง 3,500 กิโลไมล์แท้เลยนะครับ book service คู่มืออุปกรณ์ต่างๆ ครบเลยนะครับ สวยมากๆนะครับคันนี้ ใครที่สนใจรถกลุ่มนี้ประเภทนี้อยู่นะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่น่าสนใจ เพราะว่าสวยและใหม่และเดิมนะครับเนี่ยยางยังดอกหนาๆน้ำๆอยู่เลยครับ เงามากนะครับ ไม่มีรอยเลย ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอ TFT หรือว่าจอสีแล้วนะครับวิ่งเพียง 2,500 กิโลนะครับ รถกลุ่มสกูตเตอร์ถ้าไมล์น้อยๆครับดูที่รางพื้นรู้เลยนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีริ้วรอยนะครับ ท่อเทอเดิมหมดนะครับเสียงเครื่องก็เงียบๆเลย สวยและสมบูรณ์นะครับ สีเทาแลมโบนะครับหล่อๆพักทงพักเท้านี่ไม่แทบจะไม่มีรอยเหยียบเลยนะครับ เกะเกอะไม่มีรอยนะครับ อุปกรณ์ที่แถมมาจากศูนย์เนี่ยมีให้ครบทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นคู่มือ book service กุญแจสำรองต่างๆนะครับ ภาษีพรบนะครับ